สวัสดีค่ะ คุณหนูฟ้าใสนะคะ วันนี้ฟ้าใสจะมาอัดคลิปทำไข่กระทะค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ กระทะทำไข่กระทะค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่งเนยค่ะ อันที่สองก็คือไข่ยังไม่สุกนะคะ อันที่สามหมูสับต้มค่ะ อันที่สี่ต้นหอมค่ะ อันที่ห้าแครอทสับเป็นลูกเต๋าค่ะ อันที่หกกุนเชียงลูกเต๋าค่ะ อันที่เจ็ดหมูยอนะคะ หมูยอนะคะ ใครอยากจะได้แบบ ชิ้นยังไงก็สามารถหั่นได้เลยนะคะ แครอทกุนเชียงก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าฟ้าใสจะเอาเป็นแบบลูกเต๋าค่ะ เพราะว่ามันเล็กดีน่ารักค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะพริกไทยค่ะ หรือว่าใครอยากจะใช้เครื่องปรุงอะไรก็ได้นะคะ เช่นแม็กกี้หรือน้ำปลาก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มรสของไข่กระทะเราค่ะ โอเคนะคะ อย่างแรกเลย ฟ้าใสก็จะเอากระทะทำไข่กระทะตั้งค่ะ หลังจากนี้เราก็จะจุดไฟนะคะ ต้องเบาไฟให้ที่สุดเลยนะคะ และอย่างที่สองค่ะ เราจะเอาเนยที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเนยก็สามารถใช้น้ำมันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยไปทั่วๆเลยค่ะ ให้มันละลายเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวฟ้าใสหาอุปกรณ์ช่วยค่ะ นี่ค่ะ เกลี่ยไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เหมือนกับน้ำมันเลยค่ะ แต่ว่าฟ้าใสก็จะใช้เป็นเนย เรียบร้อย เราก็จะเทไข่ของเราไปนะคะ ค่อยๆเทลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะฟ้าใสอย่างแรกฟ้าใสก็จะเติมหมูสับลวกลงไปนะคะ รีบเติมไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละหย่อมๆนะคะ เพราะว่าจะได้ครบทุกอย่างเนาะค่ะ นี่ อย่างที่สองฟ้าใสก็จะใส่แครอทหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ใส่ไปตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ หรือว่าใครอยากใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะคะ แต่สำหรับฟ้าใสเนี่ยแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ อย่างที่สองก็จะเป็นกุนเชียงหั่นลูกเต๋าค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ด้านนี้ ก็ค่อยๆเติมสอดแทรกลงไปนะคะ และอย่างสุดท้ายที่ฟ้าใสจะใส่นั่นก็คือ หมูยอหั่นเป็นชิ้นยาวนะคะ เพราะว่าฟ้าใสชอบกินแบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปตรงนี้ก็ได้ ค่อยๆเกลี่ยให้มัน ไปทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอจนกว่าไข่ของเราเนี่ยจะเริ่มสุกนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้เป็นกรอบก็รอไปนานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากได้เป็นนุ่มๆ หรือว่าเป็นมะตูมก็แป๊บเดียวก็ได้ค่ะ แล้วมันก็จะเสร็จแล้ว พอแป๊บเดียวนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฟ้าใสก็จะขอเป็นแบบมะตูมนะคะ เพราะว่ามันจะได้มีความ texture ที่เป็นน้ำเหมือนลาวาไหลออกมานะคะ ก็แป๊บนึงก็จะได้แล้วนะคะรออีกแป๊บนึงค่ะ เราก็ต้องสังเกตเรื่อยๆนะคะ ว่าเราต้องการแบบไหน เราก็กะเวลาไว้นะคะ แป๊บนึงของฟ้าใสก็จะกลายเป็นมะตูมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังนะคะ รออีกสักพักหนึ่งนะคะรออีกแค่แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะของฟ้าใสก็เริ่มที่จะเป็นสีขาวๆแล้วนะคะ แต่ไข่ข้างในก็ยังไม่สุกนะคะ ก็ยังเป็นมะตูมอยู่เนาะ นี่ค่ะ รออีกสักพักนึงนะคะ อ๋อแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะงั้นเราก็มาปิดแก๊สกันเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะฟ้าใสก็จะยกกระทะมานะคะแต่ว่ากระทะเนี่ยร้อนมากๆเลย เราก็จะเอาผ้านะคะยกมันมาเพื่อว่าเราจะได้ไม่ร้อนด้วยค่ะ โอ้ my god ร้อนอยู่เลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือไข่กระทะของฟ้าใสนะคะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่และอย่างสุดท้ายนะคะฟ้าใสก็จะโรยต้นหอมของฟ้าใสเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ นี่ฟ้าใสก็ใช้ช้อนเดิมเนาะ โรยลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใครจะโรยเยอะโรยน้อยก็ได้นะคะแต่ฟ้าใสก็โรยประมาณนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะฟ้าใสก็จะเติม พริกไทยค่ะหรือว่าใครไม่เติมก็ได้นะคะหรือว่าจะเติมแม็กกี้เติมน้ำปลาก็ได้ค่ะเหมือนที่ฟ้าใสพูดไปตอนแรกเนาะ โอเคแล้วก็เปิดมาแล้วก็ ค่อยๆโรยลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ไข่ฟ้าใสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็คือไข่กระทะที่ฟ้าใสได้ทำนะคะวันนี้ฟ้าใสก็ได้ทำไข่กระทะเรียบร้อยแล้วค่ะคลิปนี้นะคะฟ้าใสก็จะทำแบบนี้แล้วก็ส่วนผสมแบบนี้นะคะใครอยากจะทำตามก็ได้นะคะแต่สำหรับฟ้าใสเนี่ยก็มีผู้ปกครองอยู่ข้างๆนะคะน้องๆหรือพี่ๆที่ทำเองได้แล้วก็พี่ๆนะคะก็สามารถทำเองได้แล้วเนาะส่วนน้องๆที่อยากจะทำก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยอยู่ข้างๆไว้นะคะเผื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นจะได้ช่วยทันท่วงทีนะคะโอเคค่ะวันนี้ฟ้าใสก็ได้ทำไข่กระทะเรียบร้อยแล้วขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย